จังหวัดเชียงใหม่กันบ้าง ดิฉันข้องใจจริงๆ ตัวเนี้ยอยากเห็นหน้าตาน้องจริงๆ ว่าหน้าตาเป็นยังไง
อยากเห็นเช่นเดียวกันค่ะ
ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะก็เชิญชมไบซันอเมริกันนะคะ สัตว์เมืองหนาวแห่งเดียวในประเทศไทยพร้อมกับเพิ่มมาตรการสร้างความอบอุ่นให้กับสัตว์ในช่วงของฤดูหนาวนี้เราไปดูหน้าน้องไบซันกันค่ะ อ๋อนี่เองคุณ
น้องเป็นวัวกระทิงค่ะ
อ๋อหน้าเหมือนวัวกระทิงนะอ๋อ นายสายสิทธิ์เจตสิกทัศน์นะคะ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยสภาพอากาศในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่มีอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง ก็เลยได้มีการออกมาตรการในการดูแลให้ความอบอุ่นแก่สัตว์อย่างเข้มงวด ทั้งในเรื่องของการเพิ่มไฟนะคะเอามากกเพื่อแล้วก็ทำสแลนบังลม แล้วก็เพิ่มปริมาณฟางในที่อยู่อาศัยของสัตว์ ทั้งในส่วนจัดแสดงแล้วก็ในคอกกักนะคะ พร้อมกันนี้ก็ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยชมสัตว์เมืองหนาวไบซันอเมริกันอ๋อเนี่ยเพิ่งเคยเห็นหน้าตาก็นี่แหละคุณ
ค่ะ
นะก็ในประเทศไทยมีอยู่ที่นี่ที่เดียวเลย โดยมีการจัดพื้นที่แบ่งออกเป็นพื้นที่โล่งตามธรรมชาติ แล้วก็ห้องปรับอากาศสำหรับครอบครัวไบซัน เนื่องจากไบซันนั้นเป็นสัตว์ที่มาจากสภาพภูมิอากาศหนาวเย็น และปัจจุบันเนี่ยเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีไบซันอเมริกันทั้งหมดจำนวน 5 ตัวด้วยกัน อยู่ในส่วนจัดแสดงซาวันนาซาฟารีค่ะ
น้องแอบมองแรงอยู่นะคะ เมื่อสักครู่นี้หลายคนสงสัยว่าไบซันอเมริกันเนี่ยคืออะไรไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ ก็คือว่าเป็นสัตว์ป่าที่หายากแล้วเขาบอกว่าใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ อยู่ในตระกูลของวัวป่าที่มีความสูงถึง 2 เมตรด้วยกัน มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่เกือบ 1,000 กิโลกรัม เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอเมริกาเหนือนะคะ มีขนบริเวณไหล่ไล่ขึ้นไปจนถึงหัวเลย
ค่ะ
ซึ่งพอเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยขนก็จะหลุดออกไป เขาเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็สั้นนะคะ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง เป็นสัตว์ที่รักสงบ ชอบหากินตามทุ่งหญ้าหรือว่าตามป่าสน เมื่อเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้เนี่ยเขาบอกว่าจะสู้ตายเลยนะ สู้สุดตัวแล้วก็สู้อย่างจริงจัง เพื่อที่จะแย่งตัวเมียมาครอบครอง แล้วก็มักจะตกลูกเพียงครั้งละ1ตัวเท่านั้นนี่แหละค่ะ
ว้าว ค่ะ
ทำให้เราได้หาดูยาก เพราะว่าน้องจะตกลูกเพียงแค่ครั้งละ1ตัวเท่านั้น
อืม ค่ะ
และถ้าหากว่าใครอยากจะพบเห็นน้องนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าสามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053 999 000 หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางเลยค่ะ